ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่อยากตาย ไม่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  ช่วยด้วย โอ้เต็มไปหมดเลย ช่วยด้วยใครก็ได้อยู่ด้านบน
เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่วิ่งขึ้นมาไอ้หนุ่ม
เฮ้ยช่วยกูหน่อย
มึงอยากแน่ๆมัน ว่ามันตาย ว่าเอ้ยช่วยไม่ได้นะไอ้หนุ่มโทษที สวัสดีครับตอนนี้ช่วยโปรก็กับเกมแถวได้เก็บตัวที่ผมชอบเรียกนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นพวกเราตัวละครซอมบี้ โอ้โหซึ่งก็บอกเลยพวกเราซอมบี้นี่โอ้โหแม่งเยอะเต็มไปเมืองคาร์บอยหมดเลยนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่ามีประชาชนอยู่ในที่นี้นะครับเหลือกันแค่ไม่กี่คนแล้วแต่ละคนนะครับโอ้โหดูดิมีลูกโม่ครับมีขวานมีมีดนะครับนะป้องกันตัวแล้วก็มีโอ้โหปืนสั้นปืนยาวนะครับนะป้องกันตัวอยู่ไม่กี่คนนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าฉากนี้ผู้รอดชีวิตจะรอดหรือเปล่านะครับนะเอาละไป มาแล้วโอ้ยพวกเราปกป้องเมืองของเราไว้
รู้สึกซอมบี้จะบางมากเลยนะครับซึ่งพวกนี้นะครับผมโหลดมาจากเวิร์กช็อปนะครับซอมบี้พวกนี้เอาละพวกเราปกป้องคนไว้แล้วเข้า
พวกเราจัดการมันได้อยู่แล้วชุดนี้โอ้ซอมบี้มันกัดเราแล้วระวังด้วยโอ้โหนะครับไอ้บางคนนี่โอ้โหโคตรใจสู้เลยว่ะนะครับนะนี่โอ้โหถือขวานสู้กับซอมบี้นะครับเออระวังด้านข้างด้วยยิงกันไปด้านบนตรงนั้นน่ะเห็นไหมน่ะโอ้โหนะครับนะเอาเลยนี่โอเคพวกเราจัดการหมดแล้วไอ้พวกนี้ซอมบี้ในพื้นที่เขตนี้ยังน้อยอยู่เอาละเดี๋ยวเราจะไปเจอกับซอมบี้ที่โหดและเก่งมากขึ้น เอาละเดี๋ยวกูยิงเองถ้ามึงยิงไม่โดน เอาละเราว่าเราเคลียร์หมดแล้วนะยกเว้นไอ้พวกด้านบนทิ้งไว้นั่นแหละพอยิงไม่โดน เอาครับต่อมานะครับพวกนี้นะครับต้องมาอีกเขตหนึ่งนะครับซึ่งเขตนี้มีทั้งซอมบี้หน้าและหลังเลยนะครับนะเอาละมาดูกันพวกเราแยกกันไป ใครที่ถือดาบถือมือเปล่าโอ้โหมือเปล่าสู้กับซอมบี้แม่งโคตรโหดนะครับเอาละแยกกันไปยิงอย่าให้พวกมันเข้ามาในเขตวงล้อมตรงนี้ระหว่างกลางได้คุ้มกันกันไว้ดูดิโอ้โหโดนโอ้ยสตีฟโดนกินแรงพวกเราโอ้โหไม่เอ้ยรู้สึกว่าจะเอาไม่อยู่แล้วสิเฮ้ยด้านหลังตรงนั้นเป็นไงบ้างเฮ้ยตรงนั้นกูก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันชิดหลังกันทุกคนอย่าให้ซอมบี้เข้ามาในเขตวงในเราได้โอ้โหฝั่งด้านล่างฝั่งด้านหน้าฝั่งด้านหน้าพาที่ตกเฮ้ยระวังด้วยตรงนี้มีเยอะระวังด้านหลังยิงให้หน่อยโอ้โหนะครับนะ พวกเราคุ้มกันได้ที่สุดแล้วเฮ้ยมันกินสตีฟเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
โอ้โหรู้สึกว่าคนจะไม่สู้นะครับไอ้นี่เป็นไงตาย ยังเหลือฉัน ฉันถือลูกโม่โอเคเอาละ วอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้ทีมหนึ่งเราจะไม่รอดแล้ว
ส่งกำลังมาทีนะครับนะตายนะครับนะ
เอาละครับต่อมาได้2ชุดที่2มานะครับซึ่งก็บอกเลยว่าต้องคุ้มกัน บักข่อยขี้เมานะครับหรือว่าพลเรือนขี้เมาตัวนี้นะครับนะเอาละตอนนี้ส่งชุด2แล้วนะครับเอาละมันไงว่าแล้วคุมกันกันไว้ ตึงพื้นที่ไว้ใหญ่พวกนี้มันวิ่งเข้ามาได้แล้วเราไม่ต้องวิ่งเข้าไปหามันด้วยเพราะพวกเรามีปืนกลโอ้โหเอาได้เว้ยเฮ้ยเอาอยู่อ่ะน่าจะเอาอยู่นะครับเฮ้ยพวกเราไม่ต้องกลัวอยู่ในวงนี้แหละผมมันเข้ามาไม่ได้ยิงช่วยกัน ค่อยๆล่ามันไปค่อยๆล่ามันไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนี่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 จัดการมันไปล่าในพื้นที่ที่ มุมอับด้วยเฮ้ยดูตัวนั้นสิมันขี่คอกันแล้วเฮ้ยยังเหลืออยู่ตรงนี้เฮ้ยมันยิงดิแล้วเข้า โอ้โหโดนไปนะครับโอ้โหซอมบี้ตายโคตรง่าย นะครับโอเคเอาละเราไล่ตรงนี้เสร็จแล้วโอเคเฟสนี้น่าจะหมดแล้วนะเหลือด้านบนไม่ต้องไปเอามัน เอาละครับต่อมาซอมบี้นะครับก็ได้อัปเกรดร่างนะครับมาให้พวกมันขี่คอกันนะครับแม่งบ้าจริงๆเอาละแล้วก็มองคนตอนนี้ผมพวกมันเยอะขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับไม่รู้ว่ากองทัพกองที่2ของไอ้ข่อยเนี่ยจะสามารถป้องกันซอมบี้ได้หรือเปล่าพวกเราเร็วเข้าโอ้โหตึงกำลังไว้ไม่ต้องวิ่งไปไหนโอ้โหมาแล้วนะครับนะดูดิโคตรเท่ตึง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 คุ้มกันกันไว้ไอ้พวกมันวิ่งเข้ามา ไม่ต้องห่วงมันเข้ามาในโบกครั้งนี้ไม่ได้หรอกโอ้ยแม่งเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหเอาเฮ้ยระวังโอ้มันแทรกเราเข้ามาแล้วนิดนึงระวังด้วยหน่วยจู่โจมโอ้ แต่ไม่ต้องห่วงเรามันเอาเราไม่อยู่หรอกเว้ยเพราะพวกเราคือหน่วยรบหน่วยที่2หน่วยที่แข็งแกร่งมากโอ้โห นะครับนะเอาดิเอาอยู่ว่ะ นะครับ โอเคเฮ้ยยังเหลืออีกตัวนึงเฮ้ยมันขี่คอกันอยู่นะพวกมึงเห็นไหมนะเฮ้ยเฮ้ยมึงดูหน่อยดิ เรียบร้อยนะครับซอมบี้ตายนะครับนะ เรียบร้อยนะครับ เอาครับต่อมาซอมบี้นะครับเขาได้พัฒนามาถึงเฟส3นะครับนั่นก็คือซอมบี้มินินะครับซึ่งซอมบี้มินินะครับนะจะบางมากแต่บอกเลยว่าเร็วนะครับแล้วก็มีจำนวนที่เยอะกว่าซอมบี้ปกติซึ่งผมไม่รู้นะครับว่ากองทัพกองที่2จะสามารถต้านทานมันได้หรือเปล่าพวกเราคุ้มกันกันโอ้โหมาแล้วเราอยู่ในวงนี้เราจะช่วยคุ้มกันกันซึ่งซอมบี้มันเยอะเกินเฮ้อมันเยอะกว่าจำนวนที่โอ้โหเคยมีมาเลยโอ้โหนะครับซึ่งตอนนี้ผม spawn มาซอมบี้มินินะครับนะ300ตัวนะครับนะทั้งเร็วนะครับนะทั้งคล่องกัดดีด้วยนะดูโอ้โหกระโดดกัดคอมันกระโดดกัดคอกูแล้วเว้ยโอ้โหคุ้มกันกันหน่อยโอ้ย โอ้โหวงในก็จะเข้ามาแล้วระวังมันจะเข้าถึงพลเรือนแล้วพลเรือนคอยมึงจะไปสู้กับเขาเนี่ยไอสัตว์ไอขี้เมานะครับนะพลเรือนคอยนี่ก็บอกเอ้กูไม่รู้กูนึกว่าเป็นเบียร์นะครับกูอยากกินนะครับนะโอ้โหนะครับบ้าจริงๆนะครับซึ่งตอนนี้โอ้โหบางจริงนะครับนะแต่รู้สึกว่าตรงนี้นะครับนะจะแตกแล้วนะครับเสียหลักแล้ว โดนกัดโดนกัดโอ้แต่กัดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับนะซอมบี้มินินะครับโอ้โหโดนกัดเข้าไปในตัวนะครับนะ แต่บอกเลยนะครับเวอร์ชั่นซอมบี้อันนี้นะครับมาไม่ติดเชื้อนะครับนะ นะครับโอ้ยังไม่มีใครตายเลยนะครับกองทัพที่2เป็นกองทัพที่แข็งแกร่งมากนะครับนะเฮ้ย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 ดูตัวนี้ดูตัวนี้ดูตัวนี้เฮ้ย อยากกินน้ำก็ไม่บอก
นะครับนะไอ้นี่เดี๋ยวกูจัดห้อยมึงเลย เอาละครับต่อมาซอมบี้ชุดเฟสที่4นะครับมันก็ได้เอาซอมบี้แพะมานะครับนะซึ่งบอกเลยซอมบี้แพะเนี่ยพุ่งชนได้เร็วมากนะครับแต่ก็มีจำนวนที่น้อยนะครับสำหรับชุดซอมบี้ชุดนี้นะครับแต่ไม่รู้มันจะสู้ได้หรือเปล่าเอาละมาดูกันพวกเราคุ้มกันกันไว้คราวนี้ซอมบี้มันได้พัฒนามาถึงขั้นอีกขั้นหนึ่งแล้วระวังด้วยมันชื่อซอมบี้แพะโอเคเราต้องคุ้มกันกันไว้โอเคระวังมันพุ่งแล้วพวกเราโอเคมันพุ่งเข้ามาแล้วระวังด้วยวงในมันอึดด้วยโอ้โหนะครับนะมีน้อยแต่โคตรโหดอ้อพวกเราวงแตกแล้วพวกเรา อยู่เป็นหลังๆอยู่กันเป็นหลังๆอยู่กันเป็นหลักเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่กันหลักเป็นหลักเป็นแหล่งโอ้โหยิงมันเข้ายากมากดอกเดียวไม่ตายนะครับพวกนี้นะครับโอ้ชิบหายไอ้นี่
กูตายดีกว่าอย่างนี้
พวกเราอยู่กันกองตรงนี้นะโอ้มันชนเราโอ้โหเสียหลักเลยนะครับ
แม่งเฮ้ยอย่าทำอะไรฉัน
อย่าทำอะไรฉันอย่าทำอะไรฉันกูจะกัดคอมึงโอ้โหเรียบร้อย
อย่าทำอะไรฉัน แม่งเลยโดนฉีกรากกระชากเนื้อนะครับ
โอ้โหซอมบี้แพ้นะครับนะชนะกองทัพที่2ไปได้แล้วนะครับนะของเหล่ามนุษย์เฮ้ย เอาละครับต่อมากองทัพกองที่3นะครับมนุษย์ก็ได้ฉลาดขึ้นนะครับได้เอาขวานมาเป็นแนวหน้านะครับเพื่อสู้กับไอ้แพะนี่นะครับนะซอมบี้แพะนะครับแล้วก็เอาหน่วย ปืนยาวยิงใส่นะครับเพราะว่าปืนยาวมีความแรงสูงนะครับและมีความแม่นนะฮะเอาละมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกับกองทัพที่3มาแล้วพวกเราแยกกันไปเอาละไปทำหน้าที่ของทุกคนขวานโจมตีระยะประชิดเพื่อรอไอ้ อะไรนะไอ้ผีแพะมาพุ่งมาแล้วนี่เอาละโอ้โหโอ้ฝั่งนี้เป็นไงบ้างโอ้โหนี่ครับมาซอมบี้แพ้แม่งโคตรโหดนะครับ เอามันเอาละพวกเราจะคุมพื้นที่ตรงนี้ให้ได้โอเคขี่พื้นที่ด้านบนไปได้แล้วเรียบร้อยนะครับนะจัดได้นะครับซอมบี้นะครับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับคราวนี้ เอาละครับต่อมากองทัพที่3นะครับต้องมาเจอกับซอมบี้ patch ใหม่นั่นก็คือซอมบี้ Slender โอ้โหซึ่งซอมบี้ตัวนี้นะครับน่ากลัวนะครับความสามารถพิเศษของมันก็คือจะสามารถทำให้ศัตรูกลัวหรือว่ามนุษย์กลัวได้นะครับนะถึงแม้มนุษย์จะมีความใจกล้ามากขนาดไหนถือขวานไล่ตีซอมบี้นะครับนะแต่ก็โดนทำให้กลัวได้นะครับเอาละพวกเรารู้พวกเราไม่เคยกลัว
มึงยิงกูทำไมเนี่ยนะครับมีคนยิงกันด้วยวะนะครับนะไม่ดูแนววิธีกระสุนปืนเลยนะครับนะ
โอ้โหตอนนี้ผมคิดว่านะครับฝั่งมนุษย์อาจจะมีแพ้เยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ปะปนกันมาหน่อยนะครับเพราะพวกซอมบี้นะครับมีจำนวนเยอะกว่าด้วยนะครับแล้วก็มีจำนวน ซอมบี้แพะอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหชิบหายแล้วพวกเราตายกันไว้อยู่ในแนวตรงนี้แหละสำหรับปืนยาวโอเค ให้พวกขวานไปบู๊แทนเรานะครับแล้วพวก Slender เนี่ยก็อึดด้วยนะครับไม่ใช่ซอมบี้แบบธรรมดายิงครั้งเดียวตายนะครับนะนี่โอ้โหระวังด้านหลังระวังด้านหลังโอ้โหซอมบี้เยอะเกินไปนะครับนะพวกเราอาจจะต้านไม่ไหวแล้วกองทัพที่3กองกำลังเสริมกองทัพที่4มาช่วยทีตอนนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับโอ้โห
เละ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 นะครับนะพวกเราอยู่กันไว้อยู่รวมกันไว้อยู่รวมกันไว้อยู่รวมกันไว้ มึงก็บอกก็อยู่รวมกันไว้กูเบียดจนกูจะเป็นโควิดแล้วเนี่ยนะครับนะมึงจะกระสนโควิดแล้วเหรอไอ้เหี้ยซอมบี้จะแดกคอมึงแล้วนะครับนะเอาละไม่เป็นไร
เอามัน นี่พวกเราจะสู้มันได้ไอ้พวก Slender นี้มันหน้าโง่มันหน้าโง่อยู่เอายิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โห
นะครับนะอาจจะแพ้ว่ะอาจจะแพ้ว่ะซอมบี้อุ้ยโอ้ยตรงนั้นนะครับเป็นกองทัพใหญ่เอาละพวกเราใส่เข้าไปตรงนั้นเลยใส่เข้าไปตรงนั้นให้หมดระวังซอมบี้แพ้ด้วยบนหลังมันพุ่งเข้ามาหาเราเราซวยแน่นะครับนะ สำหรับพวกปืนยาวนี่อยู่กันเป็นกลุ่มนะมันเลยที่จะชนะได้อย่าง สบาย เอาละครับถึงคราวมนุษย์ที่จะต้องเอาละครับตอนนี้นะครับถึงคราวที่กองทัพที่3จะต้องแพ้อย่างจริงจังแล้วแต่พอข่าวนี้มันเอา ซอมบี้ยักษ์มานะครับชิบหายแล้วพวกเราเอาละพวกเราต้านกันไว้ให้ดี step เดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิมให้หมดเอาละหน่วยขวานไปโจมตีแล้ววันนั้นหน้าแล้วหน่วยปืนกลจะยิงซับจากด้านหลังแล้วหน่วยปืนยาวก็จะยิงซับจากด้านหลังของหลังปืนกลอีกทีนึงเอาละโอ้โหนะครับโอ้ยสวังซอมบี้ใจแอนด้วยโอ้โหนะครับนะดูดิดูดินะครับผมไม่รู้มันอึดขนาดไหนนะครับนะฝั่งโน้นเป็นไงบ้างฝั่งโน้นแม่งก็เละเหมือนกันนะครับนะเอาเฮ้ยมันเข้ามาในวงไหนได้เราระวังปืนยาวนะครับนะต้องคุมปืนกัน คุ้มกันปืนยาวให้ดีนะครับเพราะว่าปืนยาวในกองทัพที่3เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวทำ damage ที่ดีที่สุดนะครับนะส่วนปืนกลจะเป็น หน่วยกองชั้น2นะครับดูดีดูดีโอ้ยพวกเราโอ้โหดูเห็นไหมพวกปืนยาวอยู่รวมกันพวกเราอยู่รวมกันไว้ยิงแข็งแกร่งจะไม่มีหน้าตัวไหนเข้ามาได้เอาละยิงเข้าไปยิงเข้าไปใครที่กำลังหนีวิ่งเข้ามาข้างในแล้วเข้ามาหลบตรงนี้แล้วเข้าเราจะเข้าไปในซอยลึกแล้วโอเคเราจะล่อมันเข้ามาไอ้พวกนี้มันโง่อยู่ซอมบี้ระวังด้วยโอ้โหนะครับนะซอมบี้ใจแอน อึดอยู่พอสมควรนะครับนะเอาละพวกเราขับรถตรงนี้ก่อนขับรถตรงนี้โอเคนี่กูก็พามัวแล้วเนี่ย โอเคตอนนี้โอ้โหมันกำลังไล่กัดนะครับนะไล่กัดตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ซอมบี้ใจแอนนะครับเอาละโอ้โหตอนนี้พวกเราโอ้ยระวังด้านหลังไอ้เหี้ยไปดูด้านหลังเลยเอ้ยด้านหลังด้านหลังปืนยาวชิบหายแล้วเอ้าคืออะไรนะคืออะไรนั่น เอ้าก็เป็นทีมเดียวกันล่ะ ห่วยกูใส่ผิดตัวนี่ถึงว่า แม่งเดินผ่านกันเฉยนะครับเอ้า โอ้โหสงสัยพวกเราจะไม่ได้เรียกกองทัพที่4แล้วว่ะนะครับนะเหมือนจะเรียกกองทัพที่4มาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ได้เรียกสักทีนะครับโอ้ นะครับนะแพ้นะครับนะโอ้ซอมบี้แม่งแพ้ทุกรอบนะครับปัดโถ นะฮะ เอาละครับของจริงมาแล้วนะครับซอมบี้โหหน้าใหญ่สุดนะครับเลยข้าคือบอสคุมกองทัพแห่งซอมบี้ ใจแอนเอาละลุยมัน อุ้ยพวกเราคราวนี้มันไม่มาอ้อมเราแล้วพวกเราหันกลับไปยิงตรงทิศตะวันตกแล้วเข้า โอ้โหรู้สึกจะสู้ยากว่ะรู้สึกจะสู้ยากว่ะชิบหายแล้วพวกเราโอ้โหนะครับเละกูขอแคปหน่อยกูขอแคปหน่อยนะครับนะขอแคปจักดอกนะครับโอ้โห พวกเราอาจจะสู้ศึกนี้ไม่ได้จริงๆแล้วแหละโอ้โหเพราะว่าราชาซอมบี้มาเองแล้วนะครับคราวนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าจะสู้ยากแล้วแหละพวกเราตามกันไว้นะครับนะดูดิหน่วยปืนกลหน่วยปืนยาวนะครับนะช่วยกันยิงจากด้านหลังนะครับตอนนี้ตะรุมบอลกันเละกันไปหมดแล้วนะครับนะโอ้โหเห็นได้ชัดว่าตอนนี้โอ้โหมีควันขมุงของความกลัวออกมาเพียบนะครับนะเหล่าซอมบี้ใจแอนนะครับกำลังไล่ตบแต่ละตัวนะครับโอ้โหอย่างบ้าคลั่งแล้วมันล้มได้ยากด้วยนะครับนะปืนกลนี่พยายามที่จะใส่เข้าไปนะครับแต่ซอมบี้พวกนี้ก็รู้สึกว่าบ้าบอมากครับไม่สะทกสะเทือนแล้วก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะครับนะพวกนี้ก็ยิงฟรีนะครับสำหรับพวกปืนกล MP5 นะครับใช่ MP5 หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับนะเอาละแต่พวกเราจะชนะกองทัพนี้เฮ้ยอย่าบอกนะชนะอีกมันจะชนะอีกนะครับพระราชาเร็วเข้าทำอะไรสักอย่างนะครับพระราชานะครับเป็นไงครับพระราชาซอมบี้โอ้โหเอาเว้ยพวกมึงทำอะไรกันเนี่ยนะครับพระราชาซอมบี้โอ้ยกูจะตายเขาเหรอเนี่ยพวกมึงทำอะไรซอมบี้น่าโง่โอ้ยไม่โอ้ยโอ้ไม่ไม่ไม่ฉันต้องไม่ตาย จะต้องไม่ตายโอ้โอ้ไม่ไม่กูมาอย่างเท่โอ้โหตายอย่างหมาไม่เอ้ยโอ้พวกมึงเข้าไปหลบกันทำไม
กูไม่รู้เหมือนกันกูกลัวพวกมันกูกลัวพวกมนุษย์นะครับ
พวกเรา ชนะเลิศแล้วโอ้โหดูซอมบี้ดิ <laughs> กูเห็นไปจากตรงนั้นนะครับแม่งกระโดดลงไปตายนะครับนะขอยอมตัวตายดีกว่าขอฆ่าตัวตายดีกว่านะครับนะโอ้โหดูดิมนุษย์แม่งไรค่ะ
เอ้พวกเราแม่งหนีเร็วหนีหนีกูจะหนียังไงกูจะหนียังไง ไม่จะทำอะไรฉันเลยมนุษย์มนุษย์มนุษย์จะจับฉันไปทดลองนะครับนะ
เนื้อเรื่องนี้อาจจะเป็นเนื้อเรื่องที่แบบว่ามนุษย์นะครับอาจจะเป็นฝ่ายร้ายก็ได้นะครับนะ <laughs> ก็เป็นไปได้นะครับมนุษย์อาจจะจับพวกซอมบี้ไปทดลองซอมบี้อาจจะเป็นคนดีตั้งแต่แรกก็ได้นะฮะใครจะรู้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับจบศึกระหว่างคนกับซอมบี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เห็นได้ชัดนะครับว่าซอมบี้เป็นพวกที่เบาบางมากเลยนะครับส่วนมากจะเป็นพวกที่แพ้ประจำนะครับแต่ประเด็นก็คือพวกมันมีจำนวนที่เยอะมากนะฮะโอเคผมฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับEP แรกระหว่างคนกับซอมบี้สู้กันนะครับนะแล้วในต่อมาเนี่ยครับเรารอดูกันเลยนะครับว่าพวกมนุษย์นะครับจะเจอกับสิ่งที่ monster ซอมบี้อย่างแท้จริงนะครับพวกมันจะต้องเจอของดีแล้ว <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามนุษย์กองทัพที่ 3 จะสู้ได้หรือเปล่านะครับนะเอาละเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงรอติดตามกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย